ไข่ปิ้งจ้าไข่ปิ้งไข่ปิ้ง เฮ้ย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 ไข่ฉันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไข่ฉันแตกหมดเลย นี่คุณ ลงมาคุยให้รู้เรื่องเลยนะ
นี่ยายอะไรของยายเนี่ยฮะ
ก็แม่หนูอะถอยรถมาเหยียบไข่ยายแตกหมดเลยนะสิ
ฮะ
ลงมาสิ
ไหนไหน โอ๊ยตายแล้วล้อรถฉันเลอะหมดเลยยายยายเอาไข่มาวางขวางทางนี้ได้ยังไงฮะล้อรถฉันเนี่ยเลอะหมดแล้วเนี่ย ฉันเพิ่งไปล้างรถมาแท้ๆเลยอะ
เอา ทำไมหนูพูดแบบนี้ แทนที่จะสนใจไข่ยายแตกกลับมาสนใจล้อรถซะเนี้ย
ก็ใช่น่ะสิล้อรถฉันเนี่ยแพงกว่าไข่ของยายตั้งเยอะ
ล้อรถน่ะมันเลอะมันยังล้างได้ แต่ไข่ยายแตกไปเนี่ยมันจะเอาคืนได้ไหม
โอ๊ยไม่รู้แหละยายอะต้องมาทำความสะอาดล้อรถให้ฉันด้วย
เรื่องอะไรยายจะทำ หนูต่างหากล่ะต้องชดใช้ค่าไข่ที่แตกไปเนี่ย
ชดใช้เหรอฉันไม่ชดใช้อะไรทั้งนั้นแหละทำไมเนี่ยจะต้องชดใช้ด้วย
ก็หนูเป็นคนถอยรถมาเหยียบแผงไข่ยายไง ยายนั่งขายไข่ปิ้งของยายอยู่ดีๆ
ฉันก็จอดรถของฉันตรงเนี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วยายนั่นแหละโผล่มาจากไหนฮะทะเลาะทะล่ามาขายไข่ตรงนี้เนี่ย
ก็นี่มันหน้าโรงงานห้ามจอดรถไม่ใช่เหรอ
ก็ฉันจะจอดใครจะทำไมในเมื่อฉันเนี่ยรู้จักกับเจ้าของโรงงานนี้เนี่ยนะฉันก็มีสิทธิ์ยายนั่นแหละมานั่งขายไข่ปิ้งในตรงนี้ฮะ
ก็ยายเห็นเขาติดป้ายประกาศขายโรงงาน ยายก็เลยมาขายไข่ปิ้ง ระหว่างรอเจ้าของเขาจะมา
รอ ยายจะมารอเจ้าของโรงงานทำไม เจ้าของโรงงานเนี่ยนะเขาไม่ลดตัวมาคุยกับแม่ค้าขายไข่ปิ้งอย่างยายหรอก
ถึงยายจะเป็นแค่แม่ค้าขายไข่ปิ้ง ถ้าเจ้าของโรงงานเขารู้ว่ายายจะซื้อโรงงานน่ะเขาก็ต้องยอมคุยกับยาย
ฮะ ยายเนี่ยนะจะมาซื้อโรงงานเนี้ยยายรู้ปะว่าเขาขายราคาเท่าไหร่อ่ะ เขาขาย30ล้านบาทนะไม่ใช่ขาย30บาท
30 ล้านเองเหรอ ยายนึกว่าแพงกว่านั้นซะอีก
นี่ยายตลกและยายพูดอย่างกับว่ายายจะมีเงินมาซื้อโรงงาน30ล้านบาทเนี่ย
แล้วหนูรู้ได้ไงว่ายายไม่มี
ยายก็ดูสภาพยายสิแต่งตัวอย่างเงี้ยขายไข่ปิ้งงกๆวันหนึ่งอ่ะจะได้สักกี่บาทกันเชียว ดูแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่ามีเป็นปัญญาซื้อ
หนูแน่ใจนะว่าหนูดูคนออกจริงๆ
ฉันจะบอกอะไรให้นะยายว่าฉันเนี่ยเป็นนายหน้าขายโรงงานนี้ และจากประสบการณ์ที่ฉันเป็นนายหน้ามาเนี่ยคนที่จะมีเงินซื้อโรงงานระดับเนี้ยราคา30ล้านบาทเนี่ยจะต้องเป็นเศรษฐีนักลงทุนหรือไม่ก็เจ้าของบริษัทไม่ใช่ ยายแก่ขายไข่ปิ้งอย่างนี้เนี่ย
คิดแบบนี้ระวังเสียลูกค้าเอานะ
โอ๊ยอย่างยายเนี่ยฉันไม่นับว่าเป็นลูกค้าหรอกจ้ะเกะกะไปไหนก็ไปไปเดี๋ยวลูกค้าตัวจริงฉันมาเนี่ยจะไม่กล้าถามฉันพอดี ไปได้แล้ว เร็วๆสิยายอุ้ยชักช้าอยู่นั่นแหละ ไปเร็วๆเข้าเกะกะไปเร็วๆ ขวางทางจริงเลย ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ได้ค่ะจะเข้ามาดูโรงงานใช่ไหมคะ อ๋อได้ค่ะอีก15 นาทีงั้นเดี๋ยวฉันรอหน้าโรงงานเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณทิกเกอร์ชอบโรงงานไหมคะ
ชอบครับ
แล้วเรื่องราคา30 ล้านนี่โอเคไหมคะ
เรื่องนั้นเราไม่ติดเลยครับ เราแค่อยากเข้ามาดูโรงงานก่อน จะได้มั่นใจว่าโอเคไหม
ดีเลยค่ะถ้าคุณทิกเกอร์ชอบเนี่ยแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องราคางั้นเรามาทำสัญญากันเลยดีกว่าไหมคะ
เออเดี๋ยวทางเราต้องขอกลับไปคุยกันก่อนนะครับ ได้เรื่องไงเนี่ยเดี๋ยวผมติดต่อกลับมาอีกที
เออ ยังไงก็รีบหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมีคนอื่นแย่งไปซะก่อนนะคะ
ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ มีธุระต้องทำต่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ด้วยครับ
เฮ้ย อะไรวะไหนบอกว่าชอบไงเฮ้ย ลีลาจริงๆน่ารำคาญจริงเลย เฮ้ย เสียเวลาก็เสียเวลาเฮ้ย นี่ยาย ยายมาทำอะไรอีกเนี่ยฮะ
เออมาพอดีเลยก็มาหาหนูนั่นแหละ
มาหาฉันมาหาฉันเพื่อ
ก็หนูเป็นนายหน้าขายโรงงานนี้ไม่ใช่เหรอ ยายก็จะมาคุยเรื่องซื้อโรงงานนี้ไง
โอ้ยยายนี่ยายแก่จนเซลล์สมองเสื่อมไปแล้วหรือไงเนะฮะถึงได้ไม่เลิกเพ้อเลิกมโนสักทีเนี่ย
ยายไม่ได้เพ้อ ยายจริงจัง
ถ้ายายจริงจังไงนะไปจริงจังที่อื่นนู่น ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าแม่ค้าขายไข่ปิ้งอย่างยายเนี่ยจะมีเงินซื้อโรงงานเนี่ย
นี่หนู หนูไม่เคยได้ยินคำนี้เหรอ อย่ามองคนแค่ภายนอก
เคยแต่ฉันไม่เชื่อสำหรับฉันเนี่ยนะคนที่แต่งตัวแบบยายเนี่ยแล้วก็ใส่ผ้าถุงอย่างยายเนี่ยคือคนที่ไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าดีๆใส่จบนะ แล้วก็ไปที่อื่นได้แล้วไม่ต้องมาจู้จี้จุกจิกกับฉันมันน่ารำคาญ
และหนูจะเสียใจที่ปฏิเสธยาย
โอ๊ยฉันไม่เสียใจหรอกยายเพราะเมื่อวานเนี้ยนะมีคนมาติดต่อซื้อโรงงานเรียบร้อยแล้วตอนนี้เนี่ยฉันก็แค่นอนรอรับค่านายหน้า อ๋อและที่สำคัญนะยาย ฉันเนี่ยปิดดีลค่านายหน้าไปเนี่ยมากกว่าเงินที่ยายขายไข่ปีตั้งเดือนหนึ่งน่ะรู้ไว้ซะด้วย ฮัลโหลค่ะคุณนัท อ๋อคุณนัทจะเข้ามาที่โรงงานเหรอคะ ได้ค่ะได้ค่ะ เอะ คุณนัทเจ้าของโรงงาน จะเข้ามาทำไมกันนะ เฮ้ย คุณนัท <laughs> สวัสดีค่ะ ทำไมคุณทิกเกอร์มากับคุณนัทได้ล่ะคะเนี่ย
อ๋อ พอดีลูกค้าเขาอยากมาคุยเรื่องซื้อโรงงานกับฉันนะ
อ๋อแบบนี้แสดงว่าคุณทิกเกอร์ตกลงซื้อโรงงานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ลูกค้าเขามีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่ง
เงื่อนไขอะไรเหรอคะ
ทางเราจะซื้อโรงงานผ่านเจ้าของโรงงานโดยตรง โดยที่ไม่ผ่านนายหน้าครับ
หมายความว่ายังไงคะคุณนัททำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ลูกค้าเขา request มา เธอจะให้ฉันทำยังไงล่ะโบ
แต่ว่าโบเป็นคนดีลคุณทิกเกอร์มานะคะอย่างนี้โบก็ต้องได้ค่าคอมมิชชั่นสิคะ
แต่คนซื้อไม่ใช่คุณทิกเกอร์ไง
อะไรนะคะ
ใช่ครับ ผมเป็นคนมาดูโรงงานก็จริง แต่ผมมาในนามของผู้ช่วย ลูกค้าที่จะซื้อโรงงานไม่ใช่ผม และลูกค้าคนนั้น เขาไม่ต้องการซื้อโรงงานผ่านนายหน้าอย่างคุณครับ
ทำไมอะคะลูกค้าคนนั้นเขาเป็นใครคะแล้วทำไมเขาถึงไม่โอเคกับฉันนะคะ
ยายเอง
ยายอะไรกันเนี่ย
ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหม เพราะเธอไม่เคยต้อนรับยายดีๆ ทั้งด่าทั้งไล่ ถ้ายายจะไม่ซื้อกับเธอ มันก็ไม่แปลกใช่ไหม
เดี๋ยวนะยายเป็นไปไม่ได้อะยายจะมาซื้อโรงงานได้ยังไง
เป็นไปได้สิครับ ก็คุณยายท่านนี้ท่านมีเงิน
ไม่จริง เป็นแค่แม่ค้าขายไข่ปิ้งอะจึงมีเงินมาซื้อโรงงาน30 ล้านได้ยังไงไม่จริงอะเป็นไปไม่ได้
ใครบอกว่าเขาเป็นแม่ค้าขายไข่ปิ้งธรรมดาล่ะครับ แม่ค้าขายไข่ปิ้งที่ไหน จะมีเงินมาจ้างผู้ช่วยแบบผม เชิญเลยครับคุณท่าน
บอกแล้วไงว่าไม่ต้องเรียกคุณท่าน เรียกยายเฉยๆก็ได้
จะได้ไงล่ะครับ ก็ในเมื่อคุณท่านเป็นเจ้านายผม
และนี่ไปดูโรงงานให้ยายอ่ะเป็นยังไงบ้าง
เท่าที่ผมประเมินดูสภาพโรงงานกับราคาเนี่ยก็สมเหตุสมผลกันเลยนะครับ คุณท่านจะซื้อเลยไหมครับ
เรื่องซื้อน่ะ ยายไม่มีปัญหาหรอก ติดอยู่อย่างเดียว ยายไม่โอเคกับนายหน้าที่ขายโรงงานนะสิ
ทำไมล่ะครับ
ก็วันเนี้ยยายไปเจอนายหน้าคนนั้นหน้าโรงงาน นิสัยแย่มากเลย ถอยรถมาเหยียบไข่ยายแตกหมด นอกจากไม่ขอโทษ และยังไม่รับผิดชอบอีก แถมยังดูถูกยายว่าเป็นแค่แม่ค้าขายไข่ปิ้ง ไม่มีปัญญาซื้อโรงงานด้วย
แล้วแบบนี้คุณท่านจะยังไงต่อครับ
ยายก็จะลองให้โอกาสนางหนูนั่นอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่โอเคอ่ะ ยายก็จะซื้อตรงจากเจ้าของโรงงานเลย
ครับ คุณท่านนั่นแหละ ผมเลยไม่เข้าใจคุณท่านจริงๆรวยก็รวยอยู่แล้วจะมาขายไข่ปิ้งให้เหนื่อยทำไมครับ ไหนจะโดนคนดูถูกอีก
ก็ที่ยายมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะขายไข่ปิ้งนี่แหละ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ อยู่เฉยๆอ่ะมันก็เบื่อจะตาย ได้ขายของที่เราชอบอ่ะมันก็มีความสุขนะ
ครับครับผมไม่เถียงคุณท่านแล้ว กลับกันเลยครับ อากาศเริ่มร้อนแล้ว
จ้ะอ่ะ
ใช่ไหม
นี่ยายมีเงินจริงๆเหรอเนี่ย
นี่หนู ยายบอกแล้วว่าอย่ามองคนแต่ภายนอก
ก็ใครจะไปรู้ละยายเศรษฐีที่ไหนกันเขาจะมาหาบขายไข่ปิ้งอย่างยายเนี่ย
ก็แบบยายนี่ไง ข้าวหลังอ่ะ ก็อย่าตัดสินคนอื่นเร็วไปสิ คนรวยอ่ะไม่จำเป็นต้องแต่งตัวอวดรวยหรอกนะ ความสุขของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกัน
คราวหลังก็อย่าใช้บรรทัดฐานตัวเองไปวัดคนอื่นเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดแบบนี้อีก
อีกเรื่องนะ ไหนๆฉันก็ขายโรงงานได้ละ ฉันไม่จำเป็นต้องจ้างนายหน้าอย่างเธออีกต่อไป เพราะถึงจ้างไป เธอก็ไล่ลูกค้าฉันหนีหมด เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เธอไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก
คุณนัทคะ ทุกคนจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะคะ
ไม่มีใครทำอะไรหนูได้หรอก มีแต่หนูอะทำตัวเอง ยายก็อุตส่าห์ให้โอกาสครั้งที่สองมาคุยกับหนู แต่หนูก็เป็นคนขว้างโอกาสนั้นทิ้งไปเอง เสียใจด้วยนะ
ไปกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมโรงงานอีกรอบ
จ้ะ
เชิญทางนี้ครับ
ขอบคุณนะคะ โอ๊ย อะไรกันวะเนี่ย งานก็ไม่ได้นอนก็ไม่ได้ อารมณ์เสียจริงเลยโอ๊ย
ติดอะไรอ่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ติดอะไรมาเนี่ย ออกเสื้อ
ฟ้า เธอจะหนีฉันไปไหน กลับมาเดี๋ยวนี้นะนางแพทย์สยา
นี่มันของฟ้านี่ ฟ้า ฟ้า นี่คุณใช่ไหมเนี่ย ฟ้า
ฟ้า จะหนีไปไหน หืม กลับไปกับฉันนะ ฉันสัญญานะ ว่าฉันเนี่ย จะไม่ใช้ความรุนแรงกับเธอ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย แล้วนี่คุณจะพาเธอไปไหน
คุณอย่ามายุ่งเรื่องชาวบ้านได้ไหม
ผมก็ไม่ได้อยากยุ่งหรอกนะครับ แต่เขาเป็นคนรู้จักผมอะ ผมเลยต้องเข้ามาดู
คือ ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นลูกสาวผม เขาโกรธผมก็เลยจะวิ่งหนีออกจากบ้านอ่ะ
แล้วรอยฟกช้ำที่หน้านี้มันหมายความว่ายังไงครับ
อ๋อคือ เขากินยา แล้วก็ ลื่นล้มแล้วสลบไปก็เลยมีแผลอย่างเงี้ย
งั้นให้ผมพาเขาไปส่งในบ้านไหมครับ
ผมไม่เป็นไรคุณไม่ต้องมายุ่งอ่ะ
ให้ผมช่วยเถอะนะครับ
ก็บอกว่าไม่ต้องมายุ่งไง
ให้ผมช่วยเถอะนะครับ
ไป เยอะ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเอง เดี๋ยวผมไปส่งที่ประตูนะครับ
ผมว่าเขาดูไม่ค่อยไหวนะครับให้ผมเรียกรถพยาบาลมาไหมครับ
โอ้
งั้นผมโทรเรียกรถพยาบาลมาดีกว่า
เฮ้ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ นี่เป็นเรื่องปกติครับ ปกติฟ้าเนี่ยเขากินยาเนี่ยเขาก็สลบแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวผมว่าคุณกลับไปก่อนครับผมว่า ผมรบกวนเวลาคุณมากแล้วครับเผื่อมีอย่างอื่นที่คุณจะต้องไปทำนะครับ
ผมว่าทุกอย่างมันดูมีพิรุธนะครับ
แม่คะ แม่
ฟ้า เกิดอะไรขึ้นกับคุณหรือเปล่าครับ
นี่ฉันอยู่ที่ไหนคะ
เฮ้ย นี่คุณให้ยาอะไรเขาอะ
อ๋อยานี้เขาใช้อยู่ประจำอะครับ
ผมว่าไม่ใช่แล้ว ให้ผมอยู่ที่นี่ดีกว่า เผื่อมีอะไรช่วยเหลือเขาได้บ้าง
ไม่ต้องหรอก ไม่จำเป็นหรอกเดี๋ยวคุณกลับไปก่อนเถอะเดี๋ยวผมส่งที่หน้าบ้านนะ
ไม่ต้องหรอกครับ ให้ผมอยู่ที่นี่แหละเผื่อรอดูอาการเขาว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง
ไม่ต้องหรอก คุณ เสียเวลาเรามากแล้วคุณกลับเถอะแล้วผมไปส่งที่หน้าบ้านไป ไปกลับเถอะ ไปเถอะนะกลับเถอะ
คุณ พี่
ไปกลับไปก่อนนะกลับไปก่อนนะ ลาก่อนลาก่อน เฮ้ย เฮ้ยเปิดประตู เฮ้ยเปิดประตูฉันเดี๋ยวนี้นะเว้ย เฮ้ยฉันบอกให้เปิดประตูไง เฮ้ย เฮ้ย เปิดประตู เฮ้ยเปิดประตูเดี๋ยวนี้
ฟ้า ฟ้าตื่นสิฟ้า ฟ้า
ไม่งั้นแกจะต้องเสียใจที่ทำกับฉันแบบนี้
นี่ฉันอยู่ที่ไหน
คุณเป็นอะไรไหม เรารีบไปกันเถอะ
มันเกิดอะไรขึ้น
ฉันบอกแล้วไง ว่าแกอย่ามายุ่งเรื่องของชาวบ้าน
ไปกันเถอะฟ้า ผมมาช่วยคุณแล้ว ฟ้าคุณจับผมไว้เรารีบไปเถอะ
รอให้ฉันออกไปได้เมื่อไหร่นะ พวกแกไม่รอดแน่
เรารีบไปเถอะอย่าไปฟังเขาเลย
ฟ้า เปิดประตูให้ผมหน่อยได้ไหม แล้วเราอ่ะ มานั่งเคลียร์ปัญหากันดีๆนะจ๊ะ
แกหุบปากไปซะไอ้สารเลว ฟ้าเรารีบไปกันเถอะ อย่าไปฟังเขาเลยเขาพยายามควบคุมคุณอยู่คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในนรกนี้อีกแล้ว
ฟ้า ฟ้าที่รัก คุณเปิดประตูให้ผมเถอะนะ คุณก็รู้ว่าผมอ่ะ รักคุณมากแค่ไหน เปิดประตูให้ผมนะจ๊ะฟ้า
คุณอย่าไปฟังเขานะครับ
ถ้าคุณรักฉันจริง คุณคงไม่ทำแบบนี้หรอก
เรารีบไปเถอะ
ฉันสาบานได้เลย ว่าเธอจะต้องเสียใจ ที่เธอทำกับฉันแบบนี้ฟ้า ฟ้า
ฟ้าเรารีบไปเถอะครับ
ไม่ได้ ฉันมีบางอย่างที่ต้องไปทำก่อน
แล้วคุณจะทำอะไรอีกเนี่ย ฟ้า โถ่ย
ฟ้า นี่คุณใช่ไหม ฟ้า ผมดีใจนะที่คุณกลับมา คุณรีบเปิดประตูให้ผมเลยนะ เราจะได้ออกไปเคลียร์ปัญหากันยังไงล่ะ ฟ้า
ฟ้า นี่เธอทำอะไรอ่ะ
คุณจะต้องชดใช้ ในสิ่งที่คุณทำให้ฉันเจ็บปวดมาหลายปี
เดี๋ยวนะ ฟ้า นี่มันน้ำมันนี่ฟ้า โหฟ้า เราไม่น่าจบกันแบบนี้เลย ฟ้า ผมขอโทษนะ ฟ้า ฟ้าให้อภัยผมนะฟ้า
คุณจะต้องชดใช้ ในสิ่งที่คุณทำฉันเจ็บปวดมาตั้งหลายปี
แต่ที่ฉันทำลงไปอ่ะ ก็เพราะว่าเธอ ไม่แสดงความขัดขืน ให้ฉันเลยอะฟ้า
ที่ฉันทำแบบนี้ไม่ได้เป็นเพราะว่าฉันกล้าหาญขึ้นหรอกนะ แต่ฉันแค่อยากได้รับความอิสระของฉันกลับคืนก็แค่นั้น
ฟ้า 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 ผมขอโทษ
อ่ะจริงด้วยสิ ฉันขอบคุณคุณมากนะคะที่ช่วยฉัน ทั้งที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย
แต่ผมว่าผมรู้จักคุณนะครับ
รู้จัก
ผมจะลืมเพื่อนรักของผมได้ยังไงอะ
นี่นายคือเบย์เหรอ
ใช่ครับ
ฉันขอบคุณนายมากๆเลยนะ ที่คอยช่วยเหลือฉันมาตลอด ไม่แม้แต่ตอนเด็กๆที่ฉันชอบโดนเพื่อนผู้ชายแกล้ง ก็มีแต่นายนี่แหละ ที่คอยมาช่วยฉันตลอดเวลาเลยอะ
และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมได้ช่วยคุณนะครับ
ว่าแต่ เขาจะเป็นยังไงต่อไป
ถึงจะมีคนช่วยเขาออกมาเนี่ย แต่ผมว่า เราก็ยังมีหลักฐานพอที่จะเอาผิดเขาได้อยู่นะครับ
นายพูดถูก
และผมก็พร้อมที่จะช่วยคุณอยู่แล้วครับฟ้า
ฉันขอบคุณนายมากนะ ขอบคุณจริงๆนะ ฉันว่าเรารีบไปกันเถอะ
ครับ